ยื
หนูจะป้อนยาย
น เอาไปกินกัน
ไม่ยายหนูจะป้อนยายคนละนิด
นี่ยายกินหน่อยนึง
ฮะ
แล้วหนูจะเอาช้อนไปบูชา
จะเอาช้อนกลับบ้าน
อืม
เนี่ยเอาคนละหน่อยคนละหน่อย
กินทุกคนเลย
อืม
กินทุกคน
ทุก
ค่ะกินทุกคน
เลย
คน
อ่ะเอาป้าตุนก่อนป้าตุนก่อนอ่ะ
อายุยืนยาว 900 ปี
ช้อนใครช้อนใคร
อ่า เอาช้อนหนูอ่ะ
ตลอดไป
ยายกินก็
อืม
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไก่เอาไก่
อืม
โอ้อร่อยเนาะ
อร่อยลูกหลานป้อนยายลูกหลานป้อน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวยาย
ไม่ใช่กลัวยาย
เดี๋ยวเอาค่อยๆ
อืม
ใหญ่
ค่อยๆไม่
ไม่ต้องมากนะ
ไม่มากค่ะ
มาก เดี๋ยวอ่ะ
FC มาจากแม่สอดนะ
ไม่ต้องมากนะ
ยายอ่ะ
จ๊ะทุกคน ป้อนยายแล้วก็จะเอาช้อนกลับไปบูชานะคะทุกคนอืม
อ่ะเอาช้อนกลับไปบูชา
ให้ร่ำรวยอายุยืนยาว900
จ้า
ปี
จ้า
เดี๋ยวให้ยายเคี้ยวก่อนเดี๋ยวยายสำลัก
อ
อยู่ดีกินืดีตลอดไปนะ
ม
แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็
อืม
บุญมั่นขวัญยืน
ให้ยายกินเอง
จ้า
อายุยืนยาว
คำเล็กๆนั่นแหละ
อื
อายุมั่นขวัญยืน
ม
กระดาษกระดาษ
จ้า
ยาว 900 ปีอยู่ดี
โอ้กระดาษ
กระดาษอยู่นี่ค่ะ
กินดีตลอดไปนะ
อ๋อนู่นมี
อ๋อ
ให้มีความสุขความเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเชียวแม่คุณ
สาธุ
บุญมั่นขวัญยืน
ทีนี้คุยได้แล้ว
จ้า
มาตามกลิ่นน้ำพริกค่ะ
หาไม่เจอ
น้ำพริกคุณยาย เดี๋ยวจะได้ไปอุดหนุนกันเนาะ
มั่นขวัญยืน
ค่ะ
ร่ำรวยถูกหวยรางวัลกันนะ
ค่ะก๋วยจับ
ให้ทำมาค้าขึ้นกันนะให้ร่ำให้รวย
อ๋ออ๋อค่ะ
เดี๋ยว
ถูกหวยรางวัล
ยังไงเจ๊ว่าไงเจ๊บอก
ให้อยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาว900 ปี อยู่ดีกินดีกันตลอดไปนะ
ค่ะยาย
เอาไว้